เฝ้าอัน
ปาดปาดสู้รถจน
จีหนังค่ะ จีหนังร้านจีหนังเวียงเจริญค่ะ นครหลวงเวียงจันทน์มายามใดต้องมากินร้านจีหนังอยู่นี่ตลอด แซ่บแหม หนังอ่อนดีดี มานำเปเล่กับลุงเอาค่ะ ร้านยายดี เวลากินเขาสิมี ผักมาให้แล้วก็สิมีอันนี้คือ
ซุปหางวัว
ซุปหางงัว มีแจ่วสองอัน อันนี้เป็นแจ่วบักแควน อันนี้เป็นแจ่ว แจ่วหยังกับปลาแดกบ่
ปลาแดก
ปลาแดกใส่ตะไคร้แซ่บแซ่บ เวลามากินร้านจีหนังเขาสิมีร้านจีหนังของเขาเลยค่ะ อยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ เข้ากันดี
คือตอนใหญ่เลยเนาะ
อืม นุ่มๆนิ่มๆ
ลองเบิ่ง แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย แซ่บๆแหม
มันมาถึง
อิหยัง
มันมาถึงเหรอ
อะไร
มันมาถึงเหรออ้าว
บ่ถึงหยัง นี่บ้า
ฮะนก
เราก็กินได้
ล่างหนังล่างหนัง
หนังอ่อนดีดี
อ้าวพี่จุยกินได้แล้วเปล่า เขากินได้แล้ว
แซ่บ
โอ้
มายามใดก็ต้องกินแบบนี้เด้อค่ะหนัง
อบหางงวมเปื่อยดีว่ะ
ก็เป็นหางงอน แบบนี้ อันนี้ดีเนี่ย อ่อนๆค่ะแล้วลูกล่อรอค่ะ
ลูกสาวลูกสาวแล้วก็งามงาม
ลูกสาวก็งามงาม งามค่ะ จับต้องมาอาหารจีหนังเวียงเจริญไกลๆกับอิหยังก็อาย
ลูกสายก็งะลูกสายก็รอ
ซอยอาหารอาหารโดล่า
ซอยห้างอาหารดอลลาร์
อาหารอาหาร โดล่า
ตัวนั้น
แถวใดเนี่ย
ตัวสำเนียงลาว
เวียงเจริญ
อยู่ลาว
เวียงเจริญ
ร้านอาหาร
นครหลวงเวียงจันทน์ ผู้ใดมาบ่ได้มากินร้านจีหนังร้านนี้แสดงว่า มาบ่ฮอด
มาบ่ฮอดเวียงเจริญ
<laughs> มาบ่ฮอดเวียงเจริญนครหลวงเวียงจันทน์
ร้านอาหารดอลลาร์
เจ้าสิรู้ว่ามันเลิศแฮงอีหลีอะ อ่อนอ่อน แซ่บมายามใดก็ต้องมากิน บอกก่อนโลดเนี่ย ติดใจหลาย แซ่บ
มีไตเติ้ลกินแซ่บ
ไปค่ะมื้อนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีนะคะ
พี่จุยกินแซ่บ นี่อ่ะงานสีหนัง
อาหารจีหนังราคา
เวียงเจริญ
60,000แซ่บ